สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพระเครื่องน่ารู้ กับ A Amulet Online ในวันนี้ขอนำท่านมาพูดคุยแล้วก็ ศึกษาเกี่ยวกับพระสมเด็จบางขุนพรหม นะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหม เป็นพระที่สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี นะครับ ท่านได้สร้างไว้ เป็นแห่งที่สาม นะครับ แห่งแรกก็คือ เอ่อวัดเกตชัยโยนะครับ ที่ จังหวัดอ่างทอง แล้วก็วัดที่สองก็อยู่ที่ วัดระฆังโฆสิตาราม นะครับ วัดที่สามที่ท่านได้สร้างพระไว้ นะครับ ก็คือวัด บางขุนพรหม พระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ย ถูกสร้างขึ้นประมาณปีพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยสิบสาม นะครับ ซึ่งก็ ร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับ ในสมัย รัชกาลที่ห้า ก็อยู่ช่วงปลายของ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ท่านได้สร้างเป็นพระ เนื้อ ผงไว้นะครับ ซึ่งเนื้อพระนี้เนี่ยในระยะต่อมานะครับ ก็ได้รับการพิสูจน์นะครับว่าเป็น เนื้อพระที่ คงทนด้วยเนื้อหนึ่งนะครับ เนื้อพระที่มีการสร้าง ก็มีเนื้อดิน เนื้อชิน เนื้อผง เนื้อโลหะนะครับ ซึ่ง ก็ล้วน แต่เป็นสุดยอดของ เนื้อมวลสารนะครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นไหน เนื้อไหนนะครับ ก็ มีความคงทนถาวรนะครับ เนื้อผงของสมเด็จบางขุนพรหมก็เช่นกัน ลักษณะของการผสมสูตรเนี่ย ต้องเรียกว่า มีความรู้แล้วก็เชี่ยวชาญนะครับ ในการ สร้างส่วนผสม ทำให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นะครับ แล้วโดยเฉพาะผู้สร้าง ก็เป็นที่ เคารพนับถือของคนไทย ในสมัยนั้นจวบจนถึงปัจจุบันนะครับ ในเรื่องของ ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็เป็นที่ เลื่องลือมานานนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมวันนี้เนี่ยที่จะ นำมาให้ท่านได้ชมนะครับก็เป็น พระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ฐานคู่นะครับ องค์นี้สวย นะครับ เดี๋ยวจะ ให้ท่านชมแล้วเรามาดูกัน พร้อมๆกันนะครับว่า มีจุดสังเกตตรงไหนอย่างไรบ้างนะครับ เชิญครับ ครับมาดูพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่กันนะครับ เอ่อที่บอกว่าเป็นพิมพ์ฐานคู่ก็ดูจากตรงฐานตรงนี้นะครับเป็นเส้นคู่ คู่ คู่นะครับ ลักษณะก็เหมือนฐานแซม เอ่อพิมพ์ฐานคู่นี่จะเป็นพิมพ์ที่มีเฉพาะที่วัดบางขุนพรหม นะครับเป็นพระที่แกะ พิมพ์ใหม่เฉพาะบางขุนพรหมนะครับ เส้นซุ้มตรงนี้นะครับ ซุ้มครอบแก้วเนี่ยสวยงามมากนะครับเป็นเส้นที่สวยงามได้รูปทรง องค์พระนะครับ ก็ คล้ายวัดเกต นะครับเป็นปาง หนึ่งของพระพุทธเจ้านะครับที่ อยู่ในช่วงของทรมานกายนะครับ มีพระกันเห็นทั้งสองข้าง พระพักตร์แบบผลมะตูมเกศเรียวแหลม ไม่ทะลุซุ้มนะครับ นั่งสมาธิ นะ ด้านนอก นะครับด้านนอก ตรงนี้นะครับขอบข้างนอกนี้ นะครับ สูงกว่าด้านใน นะ เส้นซุ้มก็ จะเป็นตัวขั้นตรงนี้สูงตรงนี้ต่ำนะครับ เส้นซุ้มได้รูปมาก เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเพิ่มขึ้นนะครับ ดูลักษณะของ การแกะนะครับจะมีมิติ คมชัดลึก ชัดเจนนะครับ แล้วก็คราบกรุเนี่ย จะเห็นอยู่ทั่วไปนะครับเห็นอยู่ทั่วไปเลย นะครับ เนี่ยนะครับมีคราบกรุ กระจายอยู่ทั่วนะครับ ตรงนี้กรุ ล่อนออกไปบางส่วน นะครับซึ่งก็ ขึ้นอยู่กับ การเก็บรักษานะครับการขึ้นมาจากกรุนานบางส่วนก็กร่อนออกไป นะครับ คราบกรุเห็นชัด พอดีช่วงผมทำคลิปฝนตกด้วยนะครับ แล้วผมนั่งอยู่ข้างนอก ก็ไม่อยากหยุดนะครับ มีหมาอยู่ข้างๆหลายตัวเลย อาจได้ยินเสียงเห่านะครับ ก็ขออภัยด้วยครับ ดูต่อนะครับ คราบกรุนะมีจุดสังเกตนะครับ ที่อยากให้ดูก็คือ จุดนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเป็นชั้นๆเลยนะครับ นะ ไม่รู้ชัดหรือเปล่านะครับ แต่ก็ดูดูชัดแล้วล่ะนะครับ เนี่ยนะครับ จุดใต้ฐานนี่ก็ดูง่ายเช่นกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เรียกว่า หนังกระเบนนะครับ แต่องค์นี้โดน สัมผัสน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นความฉ่ำมันก็จะไม่ค่อยได้เห็น นะครับ เป็นพระที่ เก็บรักษาดีนะครับ เดิมอยู่ในเลี่ยมเงิน แล้วผมก็แกะออกนะครับ นี่เป็นด้านข้าง นะครับ คราบกรุเนี่ยจะไม่ เอ่อ ไม่เหมือนกันเป็นพื้นเรียบนะครับ แต่จะมีชั้นมีระดับ นะ ด้านหลังก็ เช่นกันนะครับ เนี่ยคราบกรุหนังกระเบนนะครับ เห็นได้ชัดเจน มีการล่อนของกรุเห็นเนื้อพระขาวๆนะครับ สวยมาก นะครับ นี่นะครับ ค่อยๆดู ด้านหลังนี่ชัดเจนเลยนะครับ ถ้าท่านดูพระดูด้านหลังนี่เราจะเห็นเนื้อเห็นรายละเอียดของเนื้อชัดกว่า ด้านหน้าที่มีพิมพ์พระนะครับ แต่ก็ต้องดู ทุกอย่างประกอบกันนะครับ พระต้องมีพิมพ์ทรงที่ ถูกต้องนะครับ แล้วก็ ความแห้งเก่าของเนื้อเนี่ยต้องถึงนะครับ แล้วก็ คราบกรุเป็นธรรมชาตินะครับ อย่างองค์นี้ก็ถือว่า สมบูรณ์แบบในทุกด้านนะครับ ก็เป็นองค์หนึ่งที่ น่าศึกษานะครับ ลองดูชัดๆนะครับ อีกสักรอบหนึ่ง เห็นนะครับ สวยมากเนื้อพระนะครับ องค์พระ พิมพ์องค์นี้เนี่ยถ้าเป็น พิมพ์นี้ก็น่าจะเป็นแชมป์แหละนะครับ สวยมากครับ ครับนี่ก็เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมอีกองค์หนึ่ง นำมาให้ท่านได้ชมนะครับ ท่านมีข้อคิดความเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ